ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวา สวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย ตอนนี้ผมมาจู่โจมที่ริมฝั่งโขงจังหวัดเลยครับ
Okay.
ภูลำดวนกลางคืนชมทะเลดาว ตื่นเช้าชมทะเลหมอกที่บ้านคกไผ่อำเภอปากชม จังหวัดเลยครับ ทางขึ้นอยู่ติดกับหมวดทางหลวงปากชม มีรถแต๊กๆคอยรับส่งบริการขึ้นลงท่านละ 70 บาท นั่งรถผ่านสวนยางสองข้างทาง ถึงยอดเขาภูลำดวน มีลานสำหรับกางเต็นท์มีสะพานไม้ที่ชาวบ้านร่วมกันทำไว้ให้นักท่องเที่ยวเดินชมบรรยากาศรอบๆ เดินดีๆนะครับ ระวังจะหล่นตกป่องแหมภาษาอีสาน ดูวิวทิวทัศน์ภาพมุมสูง แม่น้ำโขงไหลผ่านอำเภอปากชม ฝั่งตรงข้ามโน่นชายแดนสปปลาว วิวภูเขาดวงอาทิตย์ขึ้นลง สวยงามรับลมหนาว โดยเฉพาะช่วงนี้อากาศกำลังดี plan เที่ยวปีใหม่ แถวอำเภอเชียงคาน อย่าลืมแวะขึ้นไปถ่ายภาพสวยๆ ที่ภูลำดวนนะครับ
Okay.